สวัสดีค่ะโมบาย BNK48 ค่ะโมบายก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามากด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dailynews Live_TH ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยหมดเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ดวงเดลินิวส์ by อาจารย์คฑาชินบัญชร
อ่ะ
ต่อไปปีมะแม่
ปีมะแม่ปีแพะ
มะเมียกับมะแม่นี่เป็นคู่มิตรกัน
อืมยังไงคะอาจารย์
คนปีมะแม่ในช่วงนี้ 15-21 กรกฎาคมต้องระวังหน่อย
อืม อืมระวังในเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องของอะไร เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรรู้ไหม
อารมณ์ อือฮึ
เกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อสุขภาพสำคัญ
ความดันเส้นเลือดหัวใจสายตา
อ๋อสุขภาพนี่ต้องระวังสำคัญเลยนะปีมะแม่
อันนี้ดูแลนิดหนึ่ง สำคัญมากนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความดัน
อืมค่ะ อ๋อความดัน
เส้นเลือดถ้าถึงมีโอกาสก็ออกกำลังนิดหนึ่ง
อ่า ออกกำลังเบาๆ
การออกกำลังอย่าหักโหมนะฮะคือขอแค่ว่าให้มันแต่ว่า
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยปุ๊บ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 ไม่ จ็อกกิ้งเบาๆ
สิ่งสำคัญก็คือ
คือต้องไม่ลืม
30 นาทีแล้วก็จะต้องอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ต้องหาเวลาออกกำลังบ้าง
อืม เพื่อสุขภาพที่คุณคู่ควรอืม
อันนี้ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ยังดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย
อ๋ออาหารสำคัญด้วยนะคะ
นะแต่เด่นสุดๆเลยเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะอาจารย์คะ
เรื่องลงทุนค่ะลงทุนเกี่ยวกับของสวยงามเสื้อผ้าเครื่องประดับการแต่งกาย
อ่า ก็คือธุรกิจการลงทุนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เด่นที่สุดและจะมีการขยับขยายอันนี้ได้ทั้งสองเพศเลยนะคะ
อ่ะจัดไปจัดเต็ม อืม
ได้ทั้งสองเพศไม่ได้แปลว่าได้กับสองเพศนะคะ
<laughs> ไม่ใช่คือเพศหญิงอ่ะทำกับเพศหญิงเพศชายได้หมด
หมายถึงว่าเสื้อผ้าเครื่องประดับของผู้หญิงและของผู้ชาย อย่าสับสน
อ c เซสซอรี่ทุกอย่างอืม
ต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องบริวาร
อ๋อ
อาจจะมีแบบขัดแย้งปวดหัวมีโกงบ้างหรือไม่โกงแต่ว่าอาจจะมาทำงานสายหรือทำให้ผิดพลาด
ทำให้ปวดหัวมาอาจารย์อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รอบคอบกันนิดนึง